สามคน
ลมหนาวพัดมา สวัสดีค่ะ ไฟมาแจ้งมาได้เด้ เออ อย่างนี้หน่อย Hello รับบทเป็นนักร้องอีกแล้วค่ะวันนี้ โอ้แต่งหน้าไปเห็นไฟเลยมั้นี่ ต่อก็แต่งได้อยู่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ร้านละ อยู่ข้างนอก อยู่ข้างหลังร้าน นางเสียดาวค่ะวันนี้ เจอกันเลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ประมาณ4 ทุ่ม วันนี้ที่ร้านชวนกัญชง อำเภอเกษตรวิสัยค่ะ รอหน้าเวที ขอบคุณค่ะพี่จอย วันนี้ขอบคุณพี่ชายมาทำผม <laughs> มาม้วนให้ ทำม้วนเองคงไม่ได้แบบนี้ 4 ทุ่ม คนเยอะอยู่นะ ร้านใหญ่อะ สั้นเฮาสิได้พ้อกันบ่ พี่อาร์ตสวัสดีค่ะ 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม นี่ลงพอดี เราจะขึ้นแล้ว สวัสดี 1,000 เฮ้ย มีเรื่องให้เครียด แต่ก็ เครียดไม่ได้ เพราะต้องทำงาน สวัสดีป้า แต่งเอง หนูว่ามันขึ้นอยู่กับสีคอนแทคด้วยบางที อีสานหนาวไหม ไม่หนาวค่ะ สวัสดีครับทุกคน ขอบคุณค่ะพี่อาร์ต คิดหยังบอกอะไรสุดเนาะเดี๋ยวนี้โอ้แปลกเหมือนกัน สวัสดีคุณยาย ถ่ายทอดสดน่าจะในร้านค่ะ น้องแม่ห้างนั้นบ่ได้เป็นของนิ้วแม่นอายบ่เสียวกะตาน้อยที่อายมาจ้าจอยลอยทำห้อยติงต่างยันไอ้ต้มแม่ห้างให้ตกข้างว่างามคำและคำเอ่ยประวัตินางเคยพอเคยผ่านคันจริงใจต้องการเกียงไกลอีหลีหลอบอกสิหนออย่าอมพนำอย่าทำทรงนั้นเปิดเผยกันเลยนะเนื้อชนิดแก่เสือบอกกันคันข้าประสบการณ์น้องก็สิสอนทุกตอนทุกตาสิบอกกันตอนวิธีกอดมอนดอกว่า อยากรออย่าลุ้นอยากรออยากลองอย่าลุ้นอยากรอ ฟ้าขอไปเป็นคู่ซะ เราอยู่กับช่างบ่อยเราก็เลยแบบจำมานะคะ แต่งหน้าแต่งบ่ยาก หน้าแต่ละคนมันมีความเป็นเอกลักษณ์แตกต่างกัน แต่งยังไงให้ตัวเองมั่นใจแล้วก็ แค่มั่นใจค่ะคิดว่ามันงามสำหรับเฮาก็เอาละ ไม่ต้องดูจากแบบคนอื่นแต่ว่าดูเพื่อเป็นแนวทางว่าอ๋อประมาณแบบนี้ในโทนนี้โทนนี้อะไรอย่างนี้ได้แต่ว่าถ้าจะให้แต่งเหมือนกันมันไม่เหมือน ร้องเพลงกันแม่ห้างน้อย สมัยแบบ4 ปีที่แล้ว เอามาเล่นแต่ว่า <laughs> จำบ่ได้ มัน4 ปีแล้วไหม เพลงไหนไม่ชัวร์ก็จะทวนนะคะ
ดูเม็กซ์ดูโกล All in One พิเศษ 1 แถม 1 ที่เซเว่นอีเลฟเว่นเท่านั้น
ขอเสียงแม่ห้างเด็กค่ะ อยู่น้ำกันสอดแจ้งเด้อ พี่แอนไม่เป็นสิวเลย เป็นแต่ผดนิดหน่อย แต่เป็นคนที่ไม่มีสิวอยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่แบบ เป็นประจำเดือนหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยอกหักสิเนาะบอกกล้าไว้ใจโอ้ในตัวเองแม่ห้างอย่างเฮาจึงได้แต่ปลองสงสารตัวเองพี่มาจอแจจอแจยันแต่บ่จริงบ่เจ๋งยันแต่ว่าน้องบ่เฮงยันถูกข่มเหงเพราะเป็นแม่ห้างยันพี่บ่จริงบ่จังบ่แน่นบ่ปังคือคำรำพันแม่ห้างจังคอยจึงได้แต่งอยรายวัน โอนาที่อายมาจะตานแม่น้ำมันกี่เปอร์เซ็นต์น้องแม่ห้างนั้นบ่ได้เป็นของนิวแม่นอายบ่ซิวกะตาน้อยที่อายมาจ้าจอยลอยทำอ้อยติ่งต่างย่านอายต้มแม่ห้างให้ตกข้างว่างามคำและคำเอ่ยประวัตินางเคยพอเคยผ่านคันจริงใจต้องการเคียงไกลลีลอบอกสิหนออย่าอมพนำจากคำทรงนั้น อันเนื้อเพลงอะที่เราเก็บไว้อะเหลือไหม
เนื้อเพลงอันเพลงอะไร
ขอไอ้ก่อนเราบ่แต่ง
เราบ่แต่ง กับอันซาลาเปานะบ่
ก็ขอกับน้องนี่นะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวคำมาตีว่างว่าเหี่ยวมาเล่นมักเลี้ยวกะตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นมักซูนคิงกันโอ้นา ว่านั่นละพานโลมาดอนเด้อคนดีเป็นโสดมาหลายปีความเปรี้ยวระดียังมีบ้างนานเดินทางมาพอแฟนหมอลำนารูปหลอกคันได้ออจากตั้งเป็นดับเบิลห่างกับพ่อแค่เลยสั่นแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห่าง เถิดนา อยากแล ก็ขอไปเป็นคู่ซะก็ขอกับน้องนี่นะเพราะว่าตัวน้องนี่ตัวคนเดียวคำว่าตีว่าห่างว่าเหี่ยวมาเล่นมักเลี้ยวก็ตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นมักซูนคิงกัน โอนาทิ ว่านั่นละพานโลมาดอนอ้ายจะจำได้ไหมนี่ ต้องเปิดเนื้อ นานมากจนลืมเนื้อ แล้วอยากเอามาทำใหม่ร้องใหม่เพราะว่ามันสนุก
มีแบ่งเอาไปในซักอยู่บ้าน เอาสั่นเอาแต่ก่อนเราบ่แต่งว่าสั่น
โอ้ยฉันก็บ่อยากให้เธอเขียนเพราะฉันก็อยากฟังแค่ท่อนมันซื่อๆสรุปแล้วเขาให้ขึ้นกี่โมง
เขากำลังอันนั้นดนตรีอยู่
อ๋อโอเค
หรือว่าแต่ท่อนหัวมันซื้อ
ไม่
เขียนได้อยู่นะ
จำขั้นขึ้นหัวใดก็คือใด เสียที่ใดงมงายกับพี่ใส่หลีจังใด จังใด จนหมายมือแต่งงานกอดมือนั้นมือไม่บ่มาหาส่วนของมีราคาแล้วเพิ่นป่าบ่มาไกล โอ้ใจพี่เอ๋ยหัวใจลืมง่ายจริงนอได้อยู่เดี๋ยวท่องออกกอดแล้วให้รอให้รอไม่มาขอแต่งเนื้อเนียนน้องนาง เขาให้ใช้เอียด้วยเหรอ
ใส่ไหม ไม่ใส่ก็ได้หรือจะใส่ก็ได้
ไม่ใส่
โอเค อันนี้ไม่
ทุกอย่างเปิดยังนี่เปิดยังนี่
เปิดแล้วเขามิวไว้ เราไม่ต้อง ทำอะไร
ไลฟ์สดที่เพจร้านใช่ไหม
ของเบิ่งอ่ะมีแบ่งเป็นผู้ไปถามข้อยก็คุยกับนักดนตรีอยู่
เราขึ้นต่อนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ กำลังเตรียม เครื่องดนตรี
เดี๋ยวช่วงนี้ ช่วงเพลงอันเดือเดียงดังอ่ะเอาโทรศัพท์มาให้หน่อยเด้อเพื่อได้เบิ่งเนื้อเพลงนี้
โอเค
ว่าสิเขียนก็ มีปากกาไหมอ่ะ ถามจ้วงให้หน่อยปากกากับกระดาษก็ได้ มันเป็นเบื้องหลังการทำงานทุกคนที่ เพลงเฮา มันบ่ค่อยได้ท่องอ่ะมันก็ลืมหลายใส่ความจำหลายอย่างแล้วตอนนี้มันบ่มีแค่เรื่องงานเข้ามามันเป็นต้องจำหลายๆอย่าง เนื้อเพลงจำบ่ทันจำยากขึ้น ขอบคุณครับ โอ้นะ โอ้เนาะ1,300หนูว่าน่าจะเดี๋ยวจะแชร์ให้นะคะเพจร้านเด้อถ้าเขาไลฟ์สด นี่หอดอันคาราโอเกะเวอร์ชันแอนอรดี นี่ตัวคนเดียวคำมาตีว่าห่างว่าเหี่ยวมาเล่นบักเลียวกะตากันมาแม่พ่อคุณมาเล่นบักซูนคิงกัน โอนาอันแม่ห่างว่านั่นละพานโลมาดอนเด้อคนดีเป็นโสดมาหลายปีความเปรี้ยวหรือดียังมีบ้างนางเดินทางมาพอแฟนหมอลำนะรูปหล่อคันได้ออจากตั้งเป็นดับเบิลห่างกับบ่แค่เลยสั่นแล้วให้มาเอาแนวกับแม่ห่าง เถิดนา
สวดมนต์ไหมหรือว่า
ก่อนแล้วว่าแต่งบ่
หรือว่าจะตอนท่อนมัน
อัน มัน
มันเป็นแต่ละช่วงไหม
แมนท่อนขึ้นแต่
แต่ละช่วงเนาะ
ท่อนขึ้นแต่ละวรรคท่อนแต่ละช่วง สด มาพอแฟนหมอลำนะรูปหล่อคันได้ออจับตั้งเป็นดับเบิลห่างกับป้อเคเลยสั่นแล้วให้มาเอาแนวกลับไปห่าง เถิดนา พี่จงมือน้องมาที่ศาลาท่ามกลางรถยนต์ นั่งคุยกันอยู่สองคนน้องก็โดนพี่กอดฟรีฟรี แก้ตัวด้วยคำซึ้งใจพร้อมกับให้ถ้อยคำสัญญา รำพันต่างๆนานาเมื่อพร้อมจะมาขอแต่งทันที ขอเพียงได้กอดเพียงได้กอดจักหน่อยคืนนี้ หลงไว้วางใจพี่ เลยเสียที่โดนพี่กอดเต็มเต็มเต็มใจให้แขนพี่ใช้สอนใส่ย้อนความหลงเสืออายเสืออายจังหมายมือแต่งงานกอดมือมันมือไม่บ่มาหาส่วนของมีราคาแล้วพันป่าบ่มาไกล โอ้ใจพี่เอ๋ยหัวใจลืมง่ายจริงหนอ หลอกแล้วให้รอ ให้รอไม่มาขอแต่ง เนื้อเนียนน้องนางทุกอย่างที่แพงแพงแพงได้กอดฟรีแล้วลืมคำว่าแต่งนี่แสดงพี่จะแกล้งทำเลย
เสียที่ได้
เสียที่ใดงมง่ายกับพี่เสียอีหลีจังใด จังใดจังหมายมือแต่งแนวกอดน้องแล้วจังเป็นเพิ่นทำเชยน่ะเห็นบ่นี่ล่ะมันสิมันแค่คำเดียวเด้
ตอนนั้นแล้วทำไมไม่เคย
ไหล พี่ก็ได้ชม
มันขึ้นเป็นเลย
เลื่อนผมพี่ก็ได้บาย ไหลพี่ก็ได้ชม สิจำบ่ได้เพราะว่าเป็นเพลงที่ มันคล้ายกัน คล้ายๆว่าอหย่างคำร้องมันคล้ายกัน ทริคของการจำเพลงก็คือ ขึ้นต้นคำคืออหย่าง บ่มาใยดีเฟียฟีจอยของเพลงลำคาขึ้นได้ดาวแจ่มฟ้า แจ่มฟ้าน้ำตาย่อยอยู่บ่เศร้าคือทอดเจ้าผู้คอยป้อนมือไปกอดแล้วลืมนอชาย สร้างเหตุเป็น แท้นออายเออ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  ไหลพี่ก็ได้ชม เรือนผมพี่ก็ได้บาย ไหลพี่ก็ได้ชม เรือนผมพี่ก็ได้บายแก้มเนียนพี่ก็ได้จับ เอวกระชับเอาไปกอดแนบกายไม่รักหรือจะยอมง่ายๆไม่รักหรือจะยอมง่ายๆหรือใจอายบ่มาใยดีเสียฟรีจอยของแพงลำคาขึ้นในดาวแจ่มฟ้า แจ่มฟ้าน้ำตาย่อยอยู่บ่เศร้า คือทอดเจ้าผู้เคยป้อนมือไปกอดแล้วลืมนอชาย สร้างเหตุเป็น แท้นออายเออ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  พี่ขา ซิทคอม ระเบิดเถิดเทิงมันจะไม่มีนางเอกทุกตอนหมายถึงว่ามันสิเป็นตอนไผตอนมันบางตอนก็เล่าเรื่องแค่พระเอกบางตอนก็เล่าเรื่องแค่นางเอก บางตอนก็รวมทั้งหมดเพราะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสว่ามันจะมีเราทุกตอนนะคะมันเป็นซิทคอมอะทุกคนมันจะเป็นละครซิทคอมอะค่ะ ซิทคอมคือเป็นตอเป็นแบบ แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เนื้อเรื่องเขาถูกวางมาแบบนั้นแล้วนะคะ อย่าซีเรียสอย่าซีเรียสเฮาก็อยู่เฮาก็เล่นอยู่ในหันล่ะแต่ว่ามันอาจจะมีบางตอนที่แบบ เฮ้ยบางตอนเป็นเรื่องของคนนี้บางตอนเป็นเรื่องของคนนี้จังซี่แหม ลงได้เมื่อกี้เนี่ย หลงไว้วางใจพี่เลยเสียฟรีโดนพี่ก็เต็มเต็มเต็มใจให้แขนพี่ใช้ซ่อนใจย้อนความหลงเสืออายเสืออายจังหมายมือแต่งงานกอดมือนั้นมือไม่บ่มาหาส่วนคนมีราคาแล้วพันป่าบ่มาไกล โอ้ใจพี่เอ๋ยหัวใจลืมง่ายจริงหนอ กอดแล้วให้รอ ให้รอไม่มาขอแต่ง เนื้อเนียนน้องนาง ทุกอย่างที่แพงแพงแพง ได้กอดฟรีแล้วลืมคำว่าแต่ง นี่แสดงว่าจะแกล้งทำลาย เสียที่ใดงมงายกับพี่เสื้ออีหลีจังใด จังใดจังหมายสุดยอมอายสู่แนว เออ ซ้ำทงเป็นเลยเลยปานบานบ่เคยแท้นออาย
อืม ไล่พี่ก็ได้ชม
เออ เงินผมพี่ก็ได้ไปโอเค
เออแล้วมัน ก็สิขึ้นช่วงลำเลยเด้อ แล้วก็ไล่นี่แหละแล้วก็นี่ฮอตอันฮอต
เออเออ พี่ก็ได้ชมโอเค
อันนี้ก็สิฮอตเออเออเออบ่มีไล่
เงินเออเข้าใจ
สุดท้ายเออ
ได้ไป อ่ะเดี๋ยวทำไมยายแบงค์ติด
เอาแค่นี้ใช่ไหม
ใช่ เอาไปกอดแนบกาย ไม่รักหรือจะยอมง่ายๆ ไม่รักหรือจะยอมง่ายๆซีเรียสถ้าเป็นเรื่องงาน จริงจัง อย่าเล่นบ่ให้เล่นซีเรียส พยายามท่องแล้วอ่ะ คือเป็นคนที่ ถ้าไม่ชอบก็จะไม่ค่อยฟังแหมแล้วคือถ้าจะให้จำได้คือมันต้องฟังบังคับตัวเองฟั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 งเยอะๆมันจะได้จำได้ท่องได้ แต่มันก็มีหลาย ๆ อย่างที่เราจะต้องฟังและฝึกและท่องและอะไรอย่างนี้แหมบัดพ่อมาออกงานทั้งสี่คือหนึ่งล่ะเฮาค่ะเฮาบ่เคยซ้อมใส่ดนตรีเลยมันสิยาก ต้องซ้อมใส่ดนตรีสด ถ้าต่อให้ร้องไม่ได้ถ้าซ้อมใส่ดนตรีครั้งเดียวจะจำได้เลย อันนี้จะเป็นอย่างนี้ แต่ว่านี่เรายังไม่ได้ลองสักทีบ่ค่อยได้ลองบ่ค่อยได้ลองเลย อยู่วงกับบ่ได้ลองเพราะมันบ่เป็นเพลงเฮาเฮาบ่ได้เตยเพราะฉะนั้นเฮาบ่ต้องจำแหมจำในส่วนที่เราต้องจำก็พอจังซี้นะ ก็หลุดๆบ้างนิดหน่อยเป็นธรรมดานะคะ อาจจะบ่ได้เป๊ะแต่แอนเป็นคนซีเรียส คือแอนอยากให้มันออกมาเป๊ะและดี เพราะฉะนั้นก็ ซีเรียสหน่อย ขอบคุณค่ะทำไมคนดูเยอะจังอะ1,300นอนน้อยเสียงก็เลยแบบ ไม่ มาประมาณ80อีก20บ่ได้นอนมื้อเช้านอนเช้าเลย คุยกับพี่เอ็กซ์ จนถึงเช้า เพราะว่าไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ ขอบคุณนะ น่าจะอีก เนี่ย20 นาที จะได้ขึ้นละ สู้ๆค่ะ สู้ๆทุกคนนะคะ ทุกคนก็มีเรื่องเครียด มีงาน มีอันนี้ก็สู้ๆเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ ใครที่ทำงานเช้าก็นอนค่ะ ไม่เป็นไร มีโอกาสก็ค่อยมาเจอนะคะ ขอบคุณครับ น่าจะไกลแล้วครับ มันอยู่ในรถ <laughs> มันก็เป็นอย่างนี้ 4 ทุ่มนี่แหละค่ะ 4 ทุ่มครึ่ง อีกกี่นาที
อีก 7 นาที
20เหรอ
ครับ
อ๋อ โอเค
ก็จะพอดีกับเที่ยงคืนไล่สคริปต์ดูแล้ว
สรุป ร้าน เขา ไลฟ์ไหม สวัสดีพี่โอม สนุกมากเลยก็แล้วแต่ feel ค่ะ feel หลาน feel คนเบิงสีมัวน้ำเฮาแต่ที่สำคัญคือเฮามีหน้าที่มอบ ความสุข เพราะฉะนั้นเราต้องสนุกมาก่อน ถ้าเราไม่สนุก
มีทีมอะไรอยู่เมื่อกี้เห็นอยู่
ก็คือคนอื่นก็ไม่สนุกนะคะ เราต้องสนุกนะครับ นี่ไง อ่ะ
อืม เห็นทีมอะไร
นี่นะเพจนี้นะ
ใช่
เราเอาเฟซแอนแชร์ก็ได้
โอเค เห็นทีมอะไรอยู่แต่บ่รู้ว่าเขาไลฟ์ผ่านเพจหรือบ่
แต่เขาบอกพี่เอกบอกอยู่ว่าเขาจะไลฟ์
อืม
มีไลฟ์มีอะไรของเขา สวัสดีครับ แล้วก็ แต่ก็ไม่รู้ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องแชร์
โอเค ว่าเครื่องนี้เข้าใช่
รหัสจำได้ไหม
เครื่องนี้บ่มีรหัส
มีทุกเครื่อง
อืมบ่รู้จัก
อ๋อ นี่ไหม กดโทร ดูในนี้ด้วยนะ
060935
โอ้ยขอบคุณค่ะ เอาคอนแทคใช่ไหม ถ้าจะเอามาเอาลบ200นะคะ เปลี่ยนสายตาสั้น200แล้ว ใส่ แอบชอบอยู่ครับ แต่เมียไม่รู้ โอ้ว้าวดีแท้ ไหนล่ะ ชื่ออัน เจ้าของร้าน
พี่แบงค์เอามาให้ยังนะ
กระดาษไหมนี่ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ กระดาษที่ใส่วะ เออไง
อืม
พี่ยากับใครบ้างน่ะ พี่ยาใครบ้างน่ะ พี่ปอน พี่ฟุก
โอเคเจ้าของร้านชวนกัญชง
ชวนกันชง เกษตรวิสัย
ร้อยเอ็ด เพชรนาค
ไปเดี๋ยวเราลงไปแล้วค่ะ
ไป
ปิดไฟกัน นั่งดนตรีอยู่นี่มั้
ขึ้นแล้วขึ้นหมดแล้ว แป๊บหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็ได้
ทีมไหน
อันนี้ทีมร้าน กำลังถ่ายรูปนะครับ
เข็มเร็วเข็มเร็วเขาสิขึ้นเวทีแล้วเร็ว
เอาบ่ได้ออกเพจบ่
ออกเพจแจ้งข่าวเลยเพจร้านกับเพจแจ้งข่าวช่องเลย
บ่ทันไลฟ์บ่
กำลังสิไล่รอบขึ้น
บ่ทันไลฟ์บ่ครับ
บอกครับตอนขึ้นจะค่อยไล่
อ๋อโอเคครับ เพจร้าน
อยู่ข้างเวทีนี่แหละอยู่ข้างเวที
นะครับ โอเค เดี๋ยวผมสิแชร์อยู่ก็เลยจักสิถามไผเห็นไหม จักสิถามไผเห็นไหม
ฮะ
สิแชร์อยู่แต่ว่าจักสิถามไผเห็นไหม
ยางไปหาอยู่ข้างเวที
โอเคโอเคก็เลยอัน เดี๋ยวแชร์ เพจไลฟ์ออกเพจร้านอยู่แต่ว่ารอแอนขึ้นค่อยจะไลฟ์
เพจจังหวัด เพจจังหวัดเลย
แม่นครับ
ว่าแม่นเลย
ทั้งสองเพจว่าซั่น
เพจเดียว
มันบ่
อ๋อเพจอ่ะไลฟ์ได้ถึงเที่ยงคืน
อืม
อีหยังก่อนบ่เข้าใจ
ว่าหันแล้วยังมาบอกเราบอกว่าออกเพจอันแจ้งข่าวร้อยเอ็ดกับอัน
แจ้งข่าว
กับเพจร้านพะนะแล้วว่า ครับ
โอ้ยคนคือเบิ่งหลายแท้ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจะแชร์เพจไปให้นะคะทุกคน เดี๋ยวแอนนี่แชร์เพจให้ ขออนุญาตเต็มตัวก้อนขึ้นลองแล้ว